หลวงปู่มั่นเฝ้าส่องดูจิตหลวงปู่ฝั้นตลอดทั้งคืน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลวงปู่ฝั้น อาจาโรได้เล่าให้หลวงตามหาบัวฟัง องค์หลวงตามหาบัวก็ได้เมตตานำมาเล่าให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังอีกทีหนึ่ง โดยปกติแล้วที่วัดป่าบ้านตาด หลังฉันภัตตาหารเช้าเสร็จ หลวงตามหาบัวจะแสดงธรรมหลายแบบหลายฉบับ ตามเหตุและผลหรือเรื่องที่เข้ามาสัมผัส ผู้ฟังธรรมประจำวันส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักปฏิบัติธรรมหรือมาจากในเมือง การเทศนาว่าการของท่านจึงเป็นแบบกันเองระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์ลูกหา จึงมีทั้งเรื่องจิตภาวนาล้วนๆบ้าง เรื่องจากประสบการณ์การปฏิบัติธรรมของท่านเองในช่วงที่ผ่านมาบ้าง เรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่พอจะเป็นคติเตือนใจบ้าง รวมทั้งเรื่องที่ท่านได้ยินได้ฟังมาจากครูบาอาจารย์ท่านอื่นๆโดยตรงบ้าง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องที่แอดมินกำลังจะเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังดังต่อไปนี้ หลวงตามหาบัวท่านได้เล่าให้ฟังไว้ว่า สมัยที่หลวงปู่มั่นจาริกธุดงค์วิเวกไปทางจังหวัดเชียงใหม่ พักภาวนาอยู่ที่ดอยมูเซอ ตอนนั้นหลวงปู่ฝั้น อาจาโร ศิษย์ผู้ใหญ่องค์สำคัญของหลวงปู่มั่น ได้ดำริที่จะไปหาหลวงปู่มั่นผู้เป็นอาจารย์ที่เชียงใหม่ ตอนนั้นหลวงปู่ฝั้นท่านไม่รู้เลยว่าหลวงปู่มั่นพักอยู่ที่จุดไหนของจังหวัดเชียงใหม่ ท่านคงกะจะไปสืบข่าวเอาจากที่นั่นเลยก็เป็นได้ เมื่อหลวงปู่ฝั้นท่านเดินทางไปถึงเชียงใหม่ ท่านก็เข้าพักที่วัดเจดีย์หลวง วัดเจดีย์หลวงนี่เป็นวัดที่ครูบาอาจารย์พระป่ากรรมฐานองค์สำคัญสำคัญหลายต่อหลายรูป มักแวะเวียนมาพักอยู่เสมอตลอดมาไม่ขาด ท่านเจ้าอาวาสที่วัดแห่งนี้ท่านก็เป็นพระกรรมฐานเช่นกัน ขณะที่หลวงปู่ฝั้นพักอยู่ที่วัดเจดีย์หลวงผ่านไปแค่วันเดียว ในตอนเช้าของวันที่สองช่วงสายๆ หลวงปู่ฝั้นก็มองเห็นรถยนต์คันหนึ่งวิ่งเข้ามาในวัด และวิ่งตรงเข้ามาจอดหน้ากุฏิที่หลวงปู่ฝั้นพักอยู่ หลวงปู่ฝั้นมองเข้าไปในรถ เห็นเป็นหลวงปู่มั่นก็คิดในใจว่าโอ้ยนั่นท่านอาจารย์มั่นนี่ หลวงปู่มั่นก็เปิดประตูลงมาจากรถ ฝ่ายหลวงปู่ฝั้นเล่าก็รีบลงจากกุฏิไปรับหลวงปู่มั่นทันทีด้วยความแปลกใจ พลางกล่าวว่าโอ้ยครูบาอาจารย์มาได้ยังไงนี่ หลวงปู่มั่นก็ตอบว่าก็มารับท่านนั่นแหละ คำตอบของหลวงปู่มั่นทำให้หลวงปู่ฝั้นฉงนใจยิ่งนัก หลวงปู่มั่นรู้ได้ยังไงว่าหลวงปู่ฝั้นมาที่เชียงใหม่ และมาพักที่วัดเจดีย์หลวง ใครไปบอกให้ท่านทราบ ท่านอยู่ในป่าอยู่ในเขารูปเดียว และทางวัดเจดีย์หลวงเองก็ไม่มีใครรู้ว่าหลวงปู่มั่นอยู่ที่ไหนด้วย แล้วใครล่ะจะไปบอกให้ท่านทราบ พอหลวงปู่ฝั้นเอ่ยปากถามว่าแล้วครูบาอาจารย์รู้ได้ยังไงครับว่าผมอยู่ที่นี่ หลวงปู่มั่นก็ตอบแกมขู่นิดๆว่ารู้แล้วจะเป็นไรก็มารับท่านนี่ไงล่ะ ตกลงว่าหลวงปู่ฝั้นก็ได้เดินทางไปกับหลวงปู่มั่นนั่นแหละ เพราะท่านอุตส่าห์มารับถึงที่ รถที่ท่านเอามารับก็น่าจะเป็นรถของเจ้าหน้าที่ข้าราชการในเขตพื้นที่ที่ท่านพักอยู่ ท่านคงบอกให้เขาขับมาส่งเพื่อรับหลวงปู่ฝั้นไปพร้อม หลวงปู่มั่นได้พาหลวงปู่ฝั้นไปพักภาวนาที่กระต๊อบกลางป่าใหญ่ที่พวกมูเซอร์สร้างถวาย การได้พักอยู่กับครูบาอาจารย์ทำให้การปฏิบัติภาวนาของหลวงปู่ฝั้นนั้นได้รับผลดียิ่ง ซึ่งสมแล้วกับที่หลวงปู่มั่นอุตส่าห์ออกไปรับถึงที่ หลวงปู่มั่นท่านมักจะพูดถึงสถานที่ต่างๆที่ท่านเคยไปพักวิเวกอยู่ ให้หลวงปู่ฝั้นฟังเสมอ ว่าที่ตรงนั้นดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ เหมาะแก่การภาวนาอย่างนั้นอย่างนี้ หลวงปู่ฝั้นได้ฟังดังนั้นก็เลยคิดอยากจะไปที่นั่นที่นี่บ้าง แต่ในตอนนั้นหลวงปู่มั่นเองท่านมองไม่เห็นว่าจะมีอะไรสมควร ยิ่งกว่าการได้อยู่กับท่านในขณะนั้น ตอนกลางคืนหลวงปู่ฝั้นก็คิดถึงเรื่องที่จะไปที่นั่นที่นี่ คิดมากๆเข้าพอโผล่ออกมาเจอหลวงปู่มั่นในตอนเช้า หลวงปู่มั่นก็ทักทันทีว่าไหนจะไปไหนไปหาอะไรอยู่ที่นี่น่ะเหมาะแล้ว เล่นเอาหลวงปู่ฝั้นตกใจเลย คิดไม่ได้เลยหลวงปู่มั่นท่านรู้หมด ต้องระวังความคิดอย่างยิ่ง ทีนี้หลังจากนั้นในช่วงตอนกลางคืนหลวงปู่ฝั้นก็ตั้งใจภาวนา ภาวนาจนจิตของท่านมันลงถึงขั้นสว่างจ้าครอบโลกธาตุเลย ความอัศจรรย์นี้ไม่ต้องพูดถึง พอจิตท่านสว่างไสวแบบนั้นท่านก็เลยส่งจิตไปดูหลวงปู่มั่นผู้เป็นอาจารย์ แต่พอส่งจิตมองไปหาหลวงปู่มั่นทีไร ปรากฏเห็นเป็นหลวงปู่มั่นนั่งจ้องหลวงปู่ฝั้นอยู่ตลอดเวลาทุกที ท่านบอกว่ามองไปทีไรส่งจิตไปทีไรท่านก็นั่งจ้องเราอยู่แล้วเลยต้องหมอบกลับมา คืนนั้นหลวงปู่ฝั้นไม่ได้นอนทั้งคืนเลยเพราะจิตของท่านสว่างอยู่ตลอด ฝ่ายหลวงปู่มั่นเองท่านก็ไม่ได้นอนเช่นกัน ท่านนั่งส่องดูจิตหลวงปู่ฝั้นทั้งคืนเมื่อถึงเวลาเช้าหลวงปู่ฝั้นท่านจะต้องทำข้อวัดอย่างหนึ่ง คือการไปเอาบาตรเอากาน้ำเอากระโถนของหลวงปู่มั่นมาจัดเตรียมไว้ที่โรงฉัน ซึ่งเป็นข้อวัดที่พระกรรมฐานสายป่าต้องทำถวายครูบาอาจารย์เป็นประจำ หลวงปู่มั่นท่านก็จะเปิดประตูกุฏิออกมาเพื่อเปิดโอกาสให้หลวงปู่ฝั้นเข้าไปเอาบาตรในกุฏิของท่าน ซึ่งหลวงปู่ฝั้นเองท่านก็นั่งคุกเข่ารออยู่หน้าประตูอยู่แล้ว แต่ว่าในเช้าวันนี้มันแปลก แปลกตรงที่ว่าพอหลวงปู่มั่นท่านเปิดประตูออกมา ท่านกลับยืนขวางประตูเอาไว้ไม่ยอมให้หลวงปู่ฝั้นเข้าไป พลางเอ่ยถามหลวงปู่ฝั้นทันทีว่า เป็นยังไงศาสนาเจริญที่ไหนหือเห็นหรือยังรู้หรือยังทีนี้ศาสนาเจริญเจริญที่ไหนหือ มรรคผลนิพพานอยู่ที่ไหนเห็นหรือยัง ผมดูท่านทั้งคืนนะเมื่อคืนนี้ผมก็ไม่ได้นอน หลวงปู่ฝั้นท่านก็ได้แต่นิ่งฟังหลวงปู่มั่นอย่างเดียว เพราะท่านก็ประจักษ์เต็มๆของท่านแล้ว จิตอัศจรรย์สว่างจ้าขนาดนั้น ท่านได้มาเล่าให้หลวงตามหาบัวฟังในภายหลังว่า โอ้ยขนลุกเลยไม่ทราบว่ามันเป็นยังไง ทั้งปิติทั้งยินดีในจิตอัศจรรย์ ปิติยินดีเป็นล้นพ้น และอัศจรรย์ในท่านอาจารย์มั่นก็อัศจรรย์เป็นล้นพ้น ชมความอัศจรรย์นั้นทั้งวันทั้งคืนเลย นั่นแหละธรรม หาหาอย่างนั้นแหละ ธรรมอยู่นั่นแหละ ชี้เข้ามาที่ใจ ใจนี้เท่านั้นรับธรรม ใจนี้เท่านั้นรับมรรคผลนิพพาน สิ่งอื่นใดในโลกนี้ไม่มีอะไรรับได้ ขอบคุณที่สละเวลาในการรับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องปู่ดอน station ช่องเล็กๆ ช่องนี้ให้ด้วยนะครับ ถ้ายังไม่กดติดตาม ท้ายสุดนี้ ขอความร่มเย็นเป็นสุขจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอให้ทุกท่านเข้าถึงมรรคผลนิพพานโดยทั่วหน้ากัน ลาทุกท่านไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ